เอาละครับตอนนี้ ปั๊มของ ฟูจิมะนะครับ6 หุน ลากด้วยมอเตอร์1 นิ้ว1 แรงครึ่งนะครับ1 แรงครึ่งไม่ใช่1 นิ้ว แรงดันดูมาดูแรงดันนะครับ เรามาดูแรงดัน เราดูแรงดันนะครับแรงดันทั่วไป ปรับดูนะครับปรับดูเนี่ยเวลาฉีด รถ6 ล้อ10 ล้อ รถจาน พานหนักประเภท อานที่ว่า รถไม้ยาง รถจานพานหนักทุกชนิด ลองปรับให้สูง จับดูดีๆนะครับจับดูดีๆ แรงดันประมาณนี้